คำถามที่พบบ่อยเกี่ยวกับป้ายติดคอเสื้อ ป้ายติดคอเสื้อเป็นส่วนสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามในอุตสาหกรรมเสื้อผ้า นอกจากจะช่วยบ่งบอกข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับสินค้าแล้ว ยังช่วยเสริมภาพลักษณ์ของแบรนด์อีกด้วย ในบทความนี้ เราได้รวบรวมคำถามที่พบบ่อยเกี่ยวกับป้ายติดคอเสื้อ พร้อมคำตอบที่เป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจ หนึ่ง ป้ายติดคอเสื้อมีกี่ประเภท ป้ายติดคอเสื้อมีหลายประเภทให้เลือกตามความต้องการของลูกค้า เช่นป้ายทอ Woven Label เน้นความทนทาน และลวดลายที่ประณีตป้ายพิมพ์ Printed Label ต้นทุนต่ำ และออกแบบได้หลากหลายป้ายซาติน Satin Label พื้นผิวเรียบมัน ให้ความรู้สึกหรูหราป้ายยาง PVC Label ดีไซน์ทันสมัย และทนทานป้ายแบบถอดได้ Removable Label สะดวกสบาย ไม่ระคายเคืองผิว สอง วัสดุใดที่นิยมใช้ทำป้ายติดคอเสื้อ วัสดุที่นิยมใช้ทำป้ายติดคอเสื้อ ได้แก่ผ้าทอ ให้ความทนทานสูงซาติน ให้สัมผัสนุ่ม และดูหรูหรายาง PVC เหมาะสำหรับดีไซน์ที่ต้องการความโดดเด่นกระดาษพิเศษ ใช้สำหรับป้ายถอดได้ สาม ป้ายติดคอเสื้อควรออกแบบอย่างไรให้เหมาะสม การออกแบบป้ายติดคอเสื้อควรคำนึงถึงแบรนด์ ใช้โลโก้ หรือสัญลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ขนาด ไม่ควรใหญ่ หรือเล็กเกินไปข้อมูลสำคัญ เช่น ขนาดเสื้อ วิธีการดูแล หรือวัสดุที่ใช้ผลิตโทนสี เลือกสีที่สอดคล้องกับแบรนด์ สี่ ต้นทุนการผลิตป้ายติดคอเสื้ออยู่ที่เท่าไหร่ ต้นทุนการผลิตขึ้นอยู่กับประเภทของป้าย และปริมาณการสั่งผลิตป้ายพิมพ์มีต้นทุนต่ำ เหมาะสำหรับการผลิตจำนวนมากป้ายทอ หรือป้ายซาตินมีราคาสูงกว่า แต่ให้ภาพลักษณ์พรีเมียมป้ายยางอาจมีราคาสูงขึ้นอีกเล็กน้อย เนื่องจากใช้วัสดุเฉพาะ ห้า จะเลือกผู้ผลิตป้ายติดคอเสื้ออย่างไรให้ได้คุณภาพ ในการเลือกผู้ผลิตป้ายติดคอเสื้อ ควรพิจารณา ประสบการณ์ เลือกผู้ผลิตที่มีประสบการณ์ในอุตสาหกรรม ตัวอย่างสินค้า ขอชมตัวอย่างเพื่อดูคุณภาพงานก่อนบริการลูกค้า มีการให้คำแนะนำเกี่ยวกับการออกแบบ และวัสดุราคา เปรียบเทียบราคาจากหลายผู้ผลิต หก ป้ายติดคอเสื้อสามารถใส่ข้อมูลอะไรได้บ้าง ข้อมูลที่นิยมใส่บนป้ายติดคอเสื้อ ได้แก่โลโก้ และชื่อแบรนด์ขนาดเสื้อ S M L เอ็กซ์ แอล วัสดุที่ใช้ เช่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ cotton วิธีการดูแล เช่น ซักด้วยมือ ห้ามใช้น้ำยาฟอกขาว ประเทศที่ผลิต Made in Thailand เจ็ด ป้ายแบบไหนเหมาะสำหรับเสื้อผ้าสำหรับเด็ก เสื้อผ้าสำหรับเด็กควรเลือกป้ายที่นุ่ม และไม่ระคายเคืองผิว เช่นป้ายซาติน ให้สัมผัสที่นุ่ม และอ่อนโยนป้ายแบบถอดได้ สะดวกสำหรับผู้ปกครอง แปด จะเพิ่มความโดดเด่นให้ป้ายติดคอเสื้อได้อย่างไร ใช้สีที่สะดุดตาแต่ยังคงความเข้ากันกับเสื้อผ้าใส่ คิว อาร์ Code เพื่อให้ลูกค้าสแกนเพื่อดูข้อมูลเพิ่มเติมใช้วัสดุพิเศษ เช่น ป้ายยาง หรือป้ายโลหะ เพิ่ม สี่ ป้ายติดคอเสื้อ ป้ายทอ ป้ายพิมพ์ ป้ายซาติน ป้ายยาง ป้ายถอดได้ วิธีเลือกป้ายติดคอเสื้อ ออกแบบป้ายเสื้อป้าย เสื้อผ้าคุณภาพป้าย เสื้อเด็กป้าย ติดเสื้อราคาถูกผลิต ป้ายติดคอเสื้อคำถาม เกี่ยวกับป้ายติดเสื้อ